สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันชื่อว่า Usub นะครับ ที่สามารถทำให้เราไป 1,000 ซับ และ 4,000 ชั่วโมงได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ตามชื่อนี้เลยครับ เข้าไปโหลดกันเลยใน Play Store App Store นะครับ โหลดเสร็จก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ กดเปิดมา ก็ให้เพื่อนๆล็อกอิน ID YouTube เข้ามานะครับ พอกดเข้ามาเสร็จเนี่ย ให้เพื่อนๆกด Subscribe ที่เป็นกรอบสีแดงนะครับ กดเข้าไปเพื่อไปดูคลิปวิดีโอของช่องอื่นๆนะครับ ที่เขามาฝากไว้ พอดูเสร็จเนี่ย เราจะได้กลับคืนมา 80 เหรียญ ได้ 80 เหรียญเนี่ย ยังไม่พอครับ เราต้องดูให้ครบ 1,000 เหรียญ หรือประมาณ 12-13 คลิปนั่นเอง ก็คลิปละ 1 นาทีทุกคลิปครับ แป๊บเดียว ใช้เวลาประมาณ 15 นาที พอดูเสร็จครบ 1,000 เหรียญใช่ไหมก็มาหน้านี้ หน้านี้แล้วก็กดบวกนะครับ กดบวกแล้วเราก็ไปก๊อปลิงก์วิดีโอของเรามา แล้วกด add เข้าไป นี่ครับ ของผมมันก๊อปมาแล้วเนาะเมื่อกี้ก็ใช้คลิกในรูปได้เลย พอมาหน้านี้เสร็จได้ 1,000 เหรียญแล้วก็เนี่ยครับ กด select ไป ก็เป็นเนี่ยครับ order setting ก็คือเรามี 1,000 เหรียญก็สามารถดูได้ สามารถให้คนมาดูได้ 10 คนนะครับ ทั้งวิวทั้งซับนะ จะได้ครบเลยทั้ง 2 อย่าง โอเค พอเสร็จก็กด done ไปครับ แล้วเราก็ accept ไป อ้าว แต่ของผมเนี่ย มันไม่ได้ไง เพราะว่าผมดูไปแล้ว ดูครบไปแล้วครับ 1,000 เหรียญเนี่ย ผมดูไปแล้ว แล้วก็เนี่ยครับ ผมดูไป 2,000 เลยนะ 2,000 ก็แลกได้ 20 ซับนะครับ แล้วเราจะดูยังไงว่ามีใครมาดูของเราหรือเปล่า กดเข้าไปเนี่ยครับ กดเข้าไป ผมดูตอนทุ่ม 57 นะครับ คนมาดูครบตอน สองทุ่มยี่สิบ ซึ่งเร็วมาก นี่ครับ ก็เช็คได้ว่าใครมาดูบ้าง อะไรยังไง ซึ่งเขาต้องทำตามที่เราดูของเขาอะครับ 1 นาทีแล้วกดติดตาม แล้วเขาจะได้เหรียญกลับไป เพื่อที่จะเอาเหรียญมาแลกกับการให้คนมาดูของเรานะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองทำดูครับ ผมทำมาแล้ว 2 วันแล้ว ก็บวกอยู่ 2 วันก็บวกมาวันละ 30 อยู่ครับ ซึ่งลิมิตมันจะให้เราดู ให้เราเก็บเหรียญเนี่ย ได้ประมาณ 3,000 3,500 เหรียญก็ 35 คนต่อ 1 user นะครับ 1อีเมลของเรา เราก็สามารถเปลี่ยนอีเมลมาดู แล้วก็ใช้คลิปเดิม คลิปช่องเดิมของเราได้ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ